ค่ะ
ถ้าคุณไม่ลอง คุณก็จะไม่รู้ ถ้าคุณไม่ดู คุณก็จะไม่มีวันเห็น และถ้าคุณไม่ทำ คุณก็จะไม่มีวันเป็นครับ ผมอัดนคราสุริหาร ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ครับผมได้มีโอกาสที่จะมาพูดแบ่งปันประสบการณ์ครับ ว่าทำไมผมที่เป็นเด็ก Gen Z หรือ Gen Z เนี่ย ทำไมถึงเลือกที่จะทำธุรกิจ Atomy อ่าในที่นี้ครับมีใครอายุไม่ถึง ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ขอมือหน่อยครับ
ยี่สิบเจ็ด
อ่าโอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาหน่อยครับ <laughs> ทุกคนหน้าเด็กทุกคนนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ อ่า เพราะวันนี้ครับ พวกเขาได้มาอยู่ในที่ที่ถูกต้องนะครับ เขาไม่ได้อยู่ในบรรยากาศที่ถูกต้องนะครับ เขามาเจอเครื่องมือที่ถูกต้องแล้วครับ ผมครับเป็นคนหนึ่งที่เกิดในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย ผมเกิดในครอบครัวที่ธรรมดาชนชั้นกลางทั่วไป ตัวผมเองครับก็เป็นนักศึกษาตอนนั้นที่ผมเริ่มต้นที่อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากทำธุรกิจ ผมอยู่แค่ม ห้า เท่านั้น <laughs> ใช่ผมอยู่แค่ม ห้า เท่านั้น ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือสองเล่มครับ นั่นก็คือหนังสือพ่อรวยสอนลูก แล้วก็หนังสือพ่อรวยสอนลูกเงินสี่ล้านครับ สองเล่มนี้ครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของเราอ่ะต้องพัฒนา ถ้าเรายังอยู่แบบเดิม มีชีวิตแบบเดิม ชีวิตของเราจะวนลูปครับ ถ้าผมเลือกที่จะโอเค ฉันเรียนจบ ฉันก็จะหางานทำแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ชีวิตของผมจะวนอยู่อย่างนี้ครับ ตื่นเช้ากินข้าวนั่งรถไปทำงานนอนดึกกินข้าวตื่นเช้านั่งรถไปทำงานวนลูปอย่างนี้ ไปจนตาย ผมไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนั้นครับ เชื่อว่าพี่ๆในห้องนี้ก็ไม่ได้อยากมีแบบชีวิตแบบนั้น ตอนนั้นครับผมเลยรู้สึกว่าผมต้องทำอะไรบางอย่างละ ในขณะที่เพื่อนๆครับกำลังติวสอบที่จะเข้ามหาวิทยาลัย ตอนนั้นผมอยู่ประมาณม หก ผมเลยตัดสินใจที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองครับ ธุรกิจแรกที่ผมเริ่มต้นในตอนนั้นคือธุรกิจตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ ผมได้ลงมือทำทันทีครับ แล้วทำให้ผมเห็นมุมมองที่กว้างมากขึ้น ว่าไอ้งานที่ผมทำอยู่อะมันไม่ได้ทำให้ผมได้ชีวิตที่ผมต้องการ เพราะชีวิตที่ผมต้องการคือชีวิตที่มีอิสรภาพ ชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงิน ทางเวลา หรือที่เรียกกันว่า financial freedom ซึ่งไอตัว financial freedom อะครับคืออะไร คือการที่คุณมีรายได้แบบ passive income มากกว่ารายจ่ายของคุณสองเท่า แล้วเมื่อคุณมีสิ่งนั้น คุณก็จะมีอิสรภาพ แต่งานที่ผมทำอยู่โอ้โหพูดตรงๆครับ มันเหนื่อยมาก เราต้องเจอกับลูกค้าทุกๆวัน เจอแรงกดดันกับทุกๆวัน โดนด่าทุกๆวัน จนรู้สึกว่าถ้าเราอันแน่นอนว่าเราทำไปเรารวยแน่นอนครับ แต่ความกดดันแล้วก็ความเหนื่อยทุกอย่างมันจะมหาศาล อย่างที่พี่แอนได้แบ่งปันเมื่อสักครู่นะครับ ยิ่งธุรกิจที่มีคนที่ต้องดูแลต้องรับผิดชอบชีวิตของเขาเยอะๆเนี่ยพูดตรงว่าเราทำงานไปจนตายครับ แล้วเรายิ่งรวยยิ่งเครียดครับ ตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำยังไงดี แล้วผมก็ไปอ่านหนังสือเพิ่มครับ แล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งของคุณโรเบิร์ต คิโยสกินี่แหละ ที่เขาเขียนพ่อรวยสอนลูกในหนังสือ Business Business School โรงเรียนสอนธุรกิจ เขาแนะนำให้เราไป join system กับธุรกิจเครือข่าย และแต่เขาก็แนะนำนะครับว่ามันมีสามรูปแบบด้วยกันในการที่จะสร้างธุรกิจที่เป็นระบบได้ วิธีแรก สร้างเอง คุณคิดว่าคุณต้องใช้งบประมาณมหาศาลแค่ไหนล่ะครับ ที่จะสร้างธุรกิจของคุณเองให้กลายเป็นระบบ มันเยอะมากครับ บางคนใช้ห้าปี บางคนใช้สิบปี บางคนใช้ยี่สิบปี หรือทั้งชีวิตของเขา มันไม่แปลกครับที่ทำให้เราเห็นคนที่มีอายุนิดนึงครับ เขาลงมาจากเบนซ์ลงมาจากปอร์เช่ลงมาจากรถแพงๆ เพราะเขาใช้เวลาทั้งชีวิตของเขาในการสร้างธุรกิจ หรือบางคนยังสร้างไม่จบด้วยนะครับนะ ต้องส่งให้รุ่นลูกทำต่อนะ
ได้ก็
วิธีที่สองครับ แฟรนไชส์ แฟรนไชส์ตัวนี้ครับ เราก็ต้องมีงบประมาณที่ต้องไปซื้อแฟรนไชส์ที่จะทำให้เรามีอิสรภาพ ย้ำอีกครั้งครับ มีอิสรภาพ เพราะแฟรนไชส์หลายๆแฟรนไชส์มันทำให้เราเหนื่อยขึ้นนะครับทุกคน
ยังไม่
คุณต้องเลือกให้ดี และแฟรนไชส์ที่จะทำให้คุณมีอิสรภาพ คุณต้องมีเงินมหาศาลเช่นกันครับ บางทีอาจจะพอๆกับวิธีแรกเลย และวิธีที่สามครับที่คุณโรเบิร์ตได้บอกเอาไว้ ก็คือการ join system หรือการเข้าสู่ระบบที่เป็นธุรกิจที่มีระบบอยู่แล้ว หรือที่เรียกกันว่าธุรกิจเครือข่าย ตอนนั้นผมเลยรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละทางที่เราจะเลือก เพราะมันเป็นทางที่ง่ายและมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับตัวคนธรรมดาอย่างผมตอนนั้น และวันนั้นช่วงนั้นผมก็มีโอกาสได้เข้างาน โอ ดี เอส ครั้งแรกในชีวิตเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วที่ขอนแก่นนี่แหละครับ ผ่านทางการเชิญของพี่สาวสุดสวยท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ ก็ อ่า เชื่อว่าในห้องนี้ครับทุกคนสวยหมดครับ ทุกคนหล่อหมดครับ เพราะอะไรครับทุกคน เพราะเราใช้ผลิตภัณฑ์อาโทมี่ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผลิตภัณฑ์หน่อย หลังจากวันนั้นครับทำให้ผมรู้ว่า เฮ้ยอะโทมี่มันเจ๋งนะอะโทมี่เนี่ยมันช่วยเราได้นะ เราไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับอะโทมี่จัดการให้เราหมดแล้ว เราไม่ต้องกังวลเรื่องระบบขนส่งเพราะอะโทมี่จัดการให้ เราไม่ต้องกังวลเรื่องสินค้าครับเพราะสินค้าคุณภาพสูงราคาจับต้องได้ absolute price absolute quality เราเลยรู้สึกว่านี่แหละทางสว่าง แต่เราก็ยังทำธุรกิจไม่ได้เพราะตอนนั้นเราอายุแค่สิบแปดปี เราก็เลยลงหายไปจากอะโทมี่สักระยะหนึ่ง แล้วเราก็ได้ไป join system กับเครือข่ายอื่นครับโดยที่ธุรกิจเครือข่ายก็เป็นธุรกิจแบรนด์ชื่อดังชื่อหนึ่ง ซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายที่เราต้องรักษายอดที่เราต้องมีค่าสมัคร โอเคพูดตรงๆเลยก็คือมันหนักมาก ผมทำมันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับผมยอมรับเลยว่ามันหนักมากจริงๆมันรู้สึกว่า เฮ้ยมันเราเหมือนมีภาระเพิ่มในชีวิตของเรา เราเลยเริ่มคิดแล้วว่าเราควรที่จะเปลี่ยนเครือข่ายไหมเราควรที่จะทำยังไงดี ขอบคุณพระเจ้าครับเพราะเราก็ได้พบกับอะโทมี่อีกครั้งหนึ่งผ่านทางสปอนเซอร์สปอนเซอร์ได้มาแนะนำแผนธุรกิจกับผมอีกครั้งหนึ่ง และผมเห็นมันชัดเจนขึ้น เพราะผมไปอยู่ในธุรกิจที่มีค่าสมัครต้องรักษายอดจำกัดชั้นลึกอ่าครบสูตร <laughs> แล้วอะโทมี่แก้หมดครับอะโทมี่ไม่ต้องรักษายอดอะโทมี่ไม่มีค่าสมัครไม่จำกัดชั้นลึกเอาล่ะอันนี้แหละ เราเลยรู้สึกว่าทางนี้คือทางที่ใช่ของเรา ตอนนั้นผมเลยตัดสินใจออกจากเครือข่ายเดิมและมาจอยกับอะโทมี่จนถึงวันนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ยังสมัครเป็นนักธุรกิจไม่ได้นะเพราะว่าผมยังอายุสิบเก้าปีอยู่แต่ผมก็เริ่มวางแผนครับที่จะสร้างฐานธุรกิจฐานผู้บริโภคของตัวเอง และตั้งเป้าไว้ครับว่าผมจะต้องขึ้นเป็น sales master ให้ได้ภายในต้นปีหน้า วันนี้ครับเชื่อว่าหลายท่านครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เพศไหนมาจากจังหวัดไหนจากที่ไหนก็ตามครับ มันไม่สำคัญว่าคุณอายุเท่าไหร่ ไม่สำคัญว่าคุณเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยหรือยากจน มันสำคัญที่ความเชื่อของคุณครับ ว่าคุณเชื่อแค่ไหนว่าตัวคุณตัวคุณตัวคุณสำเร็จได้ ความเชื่อเพียงเมล็ดมัสตาร์ด ก็สามารถสั่งภูเขาทั้งลูกให้เคลื่อนได้ เมล็ดมัสตาร์ดเป็นเมล็ดที่เล็กมากๆครับ แค่ความเชื่อครับ ความเชื่อว่าเราทำได้สำเร็จได้ แค่เล็กแค่นี้ มันก็ทำให้คุณสำเร็จได้ วันนี้อาจจะรู้สึกว่าเราเป็นเพียงเป็ดตัวน้อยๆตัวเล็กๆ แต่เมื่อคุณเชื่อครับ และลงมือทำวันหนึ่งคุณจะขึ้นมาบนเวทีแห่งความสำเร็จ และประกาศกับทุกคนว่า คุณจากเป็ดตัวน้อยๆในวันนั้น ได้กลายเป็นหงส์ที่สง่างามในวันนี้แล้วขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแอสนะคะคุณนคราสุริหารค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นไงคะผู้ใหญ่อย่างเราอยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะอ๋อร้อนไปหมดเลยนะคะ โอ้วิธีคิดเขาเนี่ยแบบไม่ธรรมดานะ ถ้าเด็กสิบเก้าคิดได้แบบนี้ แล้วเราล่ะอือ <laughs> จะอย่างไรนะคะ